วิธีการตัดต่อคลิปช่อง Philosophy ให้น่าสนใจ โอเค หลังจากที่ได้ไปเห็นตัวอย่างของช่องอื่นๆที่ประสบความสำเร็จนะครับ วิดีโอนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอยังไงให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งเทคนิคแล้วก็วิธีการตัดต่อในวิดีโอนี้จะใช้ CapCut Pro นะครับ โดย CapCut Pro เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 270 บาทต่อเดือน อันดับแรกให้เราไปทำการสร้าง background สีดำก่อน จะใช้ Canva สร้างหรือว่าใช้ Photopea สร้างก็ได้ โอเค ผมจะใช้ Photopea สร้างนะครับ เปิด Photopea ขึ้นมาเสร็จแล้วก็ไปที่โครงการใหม่ สร้างไฟล์ขนาด 1280 x 720 พิกเซล ปรับพื้นหลังเป็นสีดำ โอเค เราก็จะได้ background สีดำมานะครับ เสร็จแล้วมาที่ไฟล์แล้วก็ Export เป็น PNG คลิกบันทึก โอเค ผมจะตั้งชื่อไฟล์ว่า background นะครับ เสร็จแล้วคลิก Save โอเค ปิด Photopea ไปเลยนะครับ กลับมาที่ CapCut คลิกที่ Import ไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ background ที่เราเพิ่งสร้างมา เสร็จแล้วเพิ่ม background เข้ามาที่ Timeline เสร็จแล้วผมจะไปเอาข้อความย่อจากสคริปต์มานะครับ ให้เรานำข้อความสรุปย่อจากสคริปต์มานะครับ โอเค กลับมาที่ CapCut เสร็จแล้วมาที่ Text คลิก Add Text ปรับความยาวของ Text ให้เท่ากันกับ Background เสร็จแล้ววางข้อความที่เราคัดลอกมาลงตรงนี้นะครับ ปรับขนาดของฟอนต์ลงมา ปรับลงมาให้เหมาะสมนะครับ เสร็จแล้วมาตัดบรรทัดให้มันสั้นลง เสร็จแล้วมาที่ฟอนต์ เลือกรูปแบบของฟอนต์ตามที่เราต้องการ โอเค ผมชอบฟอนต์นี้ เสร็จแล้วผมจะปรับขนาดของฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้นอีกเล็กน้อย โอเค ประมาณนี้ ต่อไปมาที่ Animation เลือกรูปแบบของ Animation ตามที่เราต้องการ โดยปกติจะเลือกรูปแบบของพิมพ์ดีดนะครับ เสร็จแล้วทำการเพิ่ม Duration โอเค ผมจะเพิ่มมาให้สุดเลยก็คือ 5 วินาที ลองเล่นดูนะครับ มันก็จะเป็นตัวหนังสือวิ่งเหมือนกับเวลาเราพิมพ์ เสร็จแล้วให้เรามาที่ Audio ค้นหาคำว่า Keyboard Effect ลองเล่นดูนะครับ โอเค ผมจะเอาเสียงนี้เลย คลิกเพิ่มเสียง ลากเสียงมาให้ตรงกับไทม์ไลน์ ปรับเสียงให้มีความยาวขนาดเท่ากันกับ background ลองเล่นดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ตอนพิมพ์ข้อความเสร็จความยาวอยู่ประมาณนี้ ผมจะปรับความยาวของเสียงคีย์บอร์ดลง โอเค ปรับให้มันพอดีกันแบบนี้ ลองเล่นดูอีกครั้งหนึ่ง โอเค แค่นี้เราก็จะได้วิธีการขึ้นต้นคลิปวิดีโอของเราแล้ว ต่อไปผมจะไปนำไฟล์วิดีโอเข้ามา สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอภาพนิ่งนะครับ แต่เราสามารถนำไปใช้งานได้กับวิดีโอ Philosophy ของเราได้ โอเค ผมเพิ่มรูปภาพเข้ามาที่ไทม์ไลน์นะครับ โอเค เมื่อเราเพิ่มในส่วนของวิดีโอเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เรามาที่จุดสิ้นสุดของวิดีโอของเรา เพิ่ม background สีดำเข้ามาที่จุดสิ้นสุดของวิดีโอของเรา เสร็จแล้วมาที่สติกเกอร์ ค้นหาคำว่า thanks for watching โอเค ผมจะเอาสติกเกอร์นี้มาใช้งานนะครับ คลิกเพิ่มสติกเกอร์ ปรับความยาวของสติกเกอร์ให้เท่ากับ background โอเค ผมจะใส่คำว่า subscribe เพิ่มเติม โอเค ผมเลือกสติกเกอร์นี้ คลิกเพิ่มสติกเกอร์ ปรับความยาวของสติกเกอร์ให้มีความยาวเท่ากัน เสร็จแล้วปรับตำแหน่งของสติกเกอร์ไม่ให้มันซ้อนกัน โอเค ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ ลองเล่นในส่วนของท้ายคลิปดู โอเค ท้ายคลิปก็จะเป็นการเชิญชวนคนดูให้ Subscribe กับช่องของเรานะครับ ต่อไปมาที่ไฟล์เสียงของวิดีโอของเรา คลิกเลือกที่ไฟล์เสียง เสร็จแล้วมาที่แถบ Audio โอเค ทำการขยับ volume ขึ้นมาอีกประมาณ 5 เดซิเบล ต่อไปให้เรามาที่ Text คลิกที่ Auto Caption เสร็จแล้วคลิกที่ Generate รอสักครู่หนึ่งนะครับ CapCut ก็จะทำการสร้างแคปชั่นให้กับเรา อันนี้เป็นรูปแบบของค่า default นะครับ ถ้าเราอยากได้รูปแบบอื่นก็ให้มาที่ Template เสร็จแล้วเลือกรูปแบบที่เราต้องการ
Let's be real. Too many people are living like NPCs. Autopilot.
เราสามารถเพิ่มเสียง background ให้กับคลิปวิดีโอของเราได้ โดยมาที่ Audio ลองค้นหาเสียงตามรูปแบบที่เราต้องการ โอเค ผมเลือกเสียงนี้เลยนะครับ คลิกที่เพิ่ม ลากเสียงมาให้อยู่ในไทม์ไลน์ โอเค ผมจะไม่ให้เสียงของ background เนี่ยมันทับกับเสียงของคีย์บอร์ดนะครับ แต่จะให้มันมาเริ่มต้นกับเสียงพูดพอดี โดยจะทำให้เสียง background ดังขึ้นเรื่อยๆนะครับนำเมาส์มาวางตรงกลางแบบนี้ เสร็จแล้วก็ลากเมาส์มาแบบนี้ เสียงมันก็จะดังขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าความยาวของเสียงมันสั้นกว่าคลิปวิดีโอนะครับ ก็ให้เราทำการเพิ่มเสียงเข้ามาใหม่ โดยผมจะทำการคัดลอกเอาเสียงเดิมเลย คลิก Copy เสียงเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็มาวางต่อกันเลย เสร็จแล้วก็ตัดส่วนที่เกินออกไป คลิกที่เครื่องมือตัด Backspace นะครับ เสร็จแล้วก็ลากเสียงให้มันเบาลง แบบนี้สำหรับเสียงของ Background เนี่ยไม่ควรให้มันมีเสียงดังจนเกินไปนะครับ โอเค เลือกเสียงของ Background ทั้งหมด เสร็จแล้วทำการปรับ volume ลงมา ผมจะปรับลดลงมา-10ถึง-15 เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียง Background กลบเสียงพูด เสร็จแล้วก็ลองเล่นดู
Let's be real. Too many people are living like NPCs. Autopilot, no awareness, just existing. Here are 9 real life
โอเค ผมชอบเสียงของ Background ประมาณนี้นะครับ โอเค เมื่อวิดีโอของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ทำการดาวน์โหลดไปใช้งาน คลิกที่ Export ตั้งชื่อให้กับไฟล์ เลือก Resolution เป็น 4K เสร็จแล้วก็คลิกที่ Export